ละลายไม่เป็นไร ละลายไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ซุป
เจริญพรญาติโยมผู้สนใจในธรรมปฏิบัติ พบกับรายการ สัมมยาพัฒนาจิต ของวัดไทรม้าเหนือ สักครู่ที่ผ่านมาอาตมาภาพได้ทดลอง ไลฟ์สด ตามโครงการสัมมยาพัฒนาจิตของวัดไทรม้าเหนือ ที่จะต้องมีทุกเช้า ประมาณ 6:30 6:15 ถึง 7 โมง แต่ว่า บางครั้งมันก็ไม่มีเสียงบ้างมีเสียงบ้างอาตมาภาพก็ไม่แน่ใจจึงทำเป็น YouTube ตามมา ตอบคำถามที่ว่า ทำอย่างไรที่จะเป็นคนที่มีเกียรติ ความที่เป็นพระที่จะหาอะไรมาตอบญาติโยมก็เอามาจาก พระไตรปิฎก เอามาจาก พุทธพจน์ คำกล่าวคำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีอะไรในโลกนี้เลยที่พระพุทธเจ้าจะไม่สามารถรู้ ดังเช่นคำเปรียบเปรยที่พระองค์สอนมาคือ อย่างป่าไม้ ประดู่ลายเนี่ยพระองค์ทรงลูด ใบประดู่ลายมากำมือหนึ่งและถามภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลายใบไม้ในมือเรากับใบไม้ในป่านี้อันไหนมากกว่ากันคำตอบก็คือใบไม้ในมือของพระพุทธองค์นั้นมีน้อยกว่าประดู่ลาย ถูกต้อง ในมือหนึ่งหยิบเดียวหนึ่งหนึ่งนี้ เปรียบเหมือนกับคำสอนสั่งสิ่งที่รู้พระพุทธองค์รู้หมดเลยเป็นสัพพัญญูรู้ทั่ว ทั้งสามโลกรู้หมดทั้งในจักรวาลสกลจักรวาล แต่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นมีเท่ากับแค่ในกำมือหนึ่งของพระพุทธองค์เท่านั้นเช่นกัน คำตอบเพื่อให้ได้คำตอบว่าทำอย่างไรที่จะเป็นคนมีเกียรติ ก็อยู่ในหลักพระเจ้าเราอันหลักข้อแรกเลยคือ ทาน ทานคือจาคะสละออก ทั้งสองอย่างคือทางด้านทาง เป็นวัตถุสิ่งของ ปัจจัยสี่ทั้งหลาย ให้เขาไปเพื่อลดความติดถี่เหนียวของเราให้คนอื่นไปที่เขายากเขาจนที่เขาแย่กับเราหรือเขาขัดสนอยู่เป็นทานภายนอก สุดท้ายภายในนี้ มุ่งเกี่ยวกับจิตใจของเราเองก็คือ การสละจาคะ รักโลภโกรธหลงที่มากมายให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นรักเป็นโลภเป็นโกรธเป็นหลงให้น้อยลง ให้เบาบาง ให้ไม่มีอะไรในใจเลยเหมือนกับเราเกิดมาจากท้องแม่เราออกมา แวะไม่มีอะไรเลยยังไม่มีความรักความชังเลย ให้ได้อย่างนั้น มันดูบริสุทธิ์ดีนะ ข้อต่อไปคือปิยวาจา ปิยวาจาคือการวาจาที่ดี อาจจะไม่ต้องเสียงเพราะ ดีคือดีไม่โกหกไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำด่าคำ ให้สวยให้หล่อเป็นเทพบุตรเทพธิดาแต่พูดคำด่าคำนี้ใครก็ไม่นิยมใช่ไหมญาติโยม ปิยวาจา เหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่เป็นชาดก ที่ บอกว่าเศรษฐีคนหนึ่งใช้ให้โคนันทิสารลากประจำเนี่ยลากเกวียน มี105เป็นประมาณ500เล่ม ก็จะต้องพูดว่านะ พ่อนันทวิสารเอ้ย ถ้าพ่อไม่ช่วยลากไปครั้งนี้ การค้าขายของเราก็คงแย่เลยของก็จะเน่าจะเสีย จะต้องไปในกรุงโกสัมพีให้ทันเวลา พ่อน่ะแข็งแรงพ่อเอ้ย พ่อลากให้เราหน่อยนะ คนนันทวิสารบอกโหเหนื่อยจะตายแล้วแต่ว่าแหมคำพูดของนายเพราะๆนี่ลากมันสุดชีวิตเลยเกิดกำลังฮึดขึ้นมา นั่นปิยวาจา อัตถจริยาอัตถเป็นผู้มีประโยชน์ ผู้มีประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านคือช่วยเหลือคนอื่นที่เขามีความลำบากยากจน ที่เขาแย่กับเราที่เขาไม่มีคนช่วยเราช่วยเขา นั่นเป็นอัตถจริยาเราทำตัวให้เป็นประโยชน์ช่วยเขาช่วยบุคคลอื่นอันนี้จะทำให้เราเป็นคนมีเกียรติ ถึงไม่มีใครเห็นแต่ว่าเรารู้ด้วยตัวเราเองว่า เราได้ทำประโยชน์ให้คนอื่น อันที่สี่คือสมานัตตาคือ การทำตัวให้เป็นปรนัยภาพ ที่จะเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ท่ามกลางและช่วงปลาย ถ้าให้เข้ากับหัวข้อนี้ก็คือเรื่องแรกเบื้องแรกคือให้มีทานเป็นประจำ ทานทั้งภายนอกภายใน ให้มีปิยวาจามีคำพูดที่ดีเสมอไม่พูดเท็จพูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดผรุสวาจา มีอัตถจริยาคือมีประโยชน์ ต่อตนเองต่อคนอื่นเสมอ เกิดมาไม่ไร้ค่า สร้างประโยชน์ไว้ในโลกนี้ก่อนที่จะลาลับไปประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นนะ และอันที่สี่คือ สมานตตาคือมีความสมานฉันท์มีความ เสมอต้นเสมอปลายในคุณความดีตั้งแต่แรก พูดดีพูดดีตลอด ให้ทานก็ให้ทานดีมาตลอดให้ตามกำลังของเรา ให้ เสียสละทางด้านจิตใจ ละโลภโกรธหลงในการอภัยทานนะนี่ก็ให้มาตลอดและ ทำตัวให้มีประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาตินะ ไม่ใช่เพื่อตัวเองเดียว และหลักปรนัยภาพคือเสมอต้นเสมอปลาย ในความดีทั้งหลายที่ผ่านมา ในการพูดดีในการทำความดีในการให้ประโยชน์คนอื่นทำเสมอต้นเสมอปลาย ทำตลอดชีวิตนี่คือเกียรติยศไปไหนก็สง่างามไม่เก้อเขิน เดินไปในท่ามกลางฝูงชนก็ไม่เก้อเขินเพราะสง่างามเพราะว่าเราเป็นคนดี เราไม่เคยทำร้ายใคร สมมติว่าอะไรบางอย่างที่จะเป็นกรรมชาติที่แล้วตามมาก็เฉยนิ่งเสีย ไม่ก่อเวรไม่ก่อกรรมไม่คิดแก้แค้นไม่คิดอาฆาตก็จะเป็นการดีกับเราเองฮะ ขอฝากญาติโยมไว้ด้วยถ้อยคำก่อนที่จบก็คือ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีเกียรติที่สุด คือใครรู้ไหมญาติโยม คือคนที่ทำตัวให้เล็กที่สุด นี่คือผู้ที่มีเกียรติ ไม่เย่อหยิ่งไม่ยองไม่พองขน เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ ให้ทานพูดจาดี มีประโยชน์ต่อคนอื่น เสมอต้นเสมอปลาย ในการทำความดี ท้ายที่สุดของคำเทศนาขอโยมทุกท่าน ผู้ มีโอกาสได้มาติดตามรายการขอมีความสุข เจริญด้วยอายุวรรณสุขภละทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเทอญ